ไวรัสกลุ่ม pox virus ถ้าเรารู้จักกันดีสมัยก่อนก็คือฝีดาษที่เกิดกับคนหมายถึงเป็นตุ่มๆเป็นเหมือนกับตุ่มหนองตุ่มน้ำใสๆอะไรพวกนี้ก็มีหลายระดับเหมือนกันโรคนี้จริงๆมันมีมานานมากแล้วเหมือนกันก็จะมีถ้าฝีดาษในคนเรียก smallpox ฝีดาษของวัวเป็น cowpox แล้วก็นอกนั้นก็จะมีฝีดาษในลิงก็เรียก monkeypox โรคนี้ไม่ค่อยรุนแรงไม่ค่อยตายแต่ว่าช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีปัญหาคือ smallpox smallpox นี่ระบาดไปอย่างรุนแรงมากทั่วโลกเช่นพอคนไหนที่เป็น smallpox เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรผิวหนังก็ไม่สวยไม่งามอะไรพวกนี้ขึ้นมาเยอะสมัยก่อนก็ได้มีการทำวัคซีนมาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปลูกฝีสมัยก่อนวัคซีนไม่ใช่ฉีดสำหรับ smallpox นี่ก็ใช้กรีดผิวหนังให้เป็นแผลแล้วก็เอาเชื้อที่ทำให้หมดหมดฤทธิ์ลงแต่ส่วนใหญ่จะไปเอาเชื้อจาก cowpox จากฝีดาษวัว เข้ามาใส่พอใส่ปั๊บร่างกายก็เกิดภูมิคุ้มกันเนื่องจากว่าไม่รุนแรงถูกถูกลดความรุนแรงลงแล้วอะไรพวกนี้ ก็ทำเป็นระยะนานมากจนกระทั่งว่าหมดไปจากโลกนี้เลยก็ว่าได้ smallpox นี่หมดไปแล้วตอนนี้มาเข้ามาสู่ไอ้ monkeypox monkeypox ปกติมันเป็นเกิดเป็นโรคประจำถิ่นในแอฟริกาทั้งทั้งที่การเคลื่อนย้ายประชากรก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ขณะเดียวกันก็การท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยสูงแต่สามารถจะติดเข้ามาในยุโรปแล้วก็ตอนนี้ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดก็พันกว่าเข้าไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีเสียชีวิตด้วยแต่ว่าเป็นแล้วก็บางทีก็หายไปอัตราตายต่ำนะครับองค์การอนามัยโลกประกาศให้โรคนี้กำลังระบาดเป็นระดับสองเท่านั้นเองไม่ใช่ระดับรุนแรงแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยพบเชื้อเพิ่มขึ้น แล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยเขาก็ให้เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังแล้วแต่โรคนี้จริงๆการติดนี่ไม่ได้ติดเหมือนกับโควิดหรือว่าพวกไวรัสอื่นๆที่เป็นทางเดินหายใจแต่นี่เป็นการติดโดยสัมผัสโดยตรงมันก็สามารถจะแพร่เชื้อได้บ้างบางส่วนแล้วอย่างแต่ว่าหลังจากแพร่เชื้อได้ดีที่สุดคือหลังจากแผลสะเก็ดเริ่มหายแล้วก็เลยตอนนี้ก็เลยให้เฝ้าระวังสำหรับในประเทศไทยยังไม่มีนะครับ มีคนที่มาจากตอนนี้เฝ้าระวังคนที่มาจากประเทศต่างๆที่องค์การอนามัยโลกประกาศว่าโรคพวกนี้มีจะเข้ามาประเทศไทยต้องดูแลเป็นพิเศษคือมันเหมือนกับติดไวรัสทั่วไปที่เห็นอันที่หนึ่งก็คือจะเริ่มมีอาการไข้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะมีผื่นแดงๆผื่นขึ้นตามตัวพอขึ้นตามตัวหลังจากผื่นแล้วจะออกเป็นตุ่มตรงนี้เป็นตุ่มน้ำเหลืองน้ำหนองขึ้นน้ำใหม่ๆก็อาจจะเป็นตุ่มน้ำใสๆแล้วก็ถ้าไม่รู้ก็ไปทำให้แตกแตกตรงในน้ำเหลืองที่หลุดออกมาจากแผลพวกนี้ก็จะมีเชื้ออยู่เต็มแล้วก็ติดต่อได้ง่ายขึ้นค่อยๆหลุดเป็นสะเก็ดแห้งแล้วก็หลุดเป็นสะเก็ดสะเก็ดนั้นก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันครับถ้าเห็นว่าผิดปกติอะไรก็บอกไปหาหมอซะ อย่างนั้นมีเราสัมผัสกับชาวต่างชาติเข้ามารู้สึกเออ คนแปลกๆมีตุ่มๆอะไรพวกนี้ก็ ที่เรามีอาการเป็นตุ่มๆก็วิ่งไปหาหมอใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นไวรัสชนิดอื่นๆก็ได้